แน่นอนครับด้านล่างนี้คือสคริปต์รีวิววิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 1,600 คำสำหรับเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นล่าสุดของรัสเซีย Sukhoi Su-57 Felon ปี 2026 ครอบคลุมทั้งภายนอกภายในสมรรถนะอาวุธและราคา ไม่มีชื่อช่องไม่มีหัวข้อและไม่มีการแบ่งซีนตามที่คุณต้องการ ในโลกของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 มีเพียงไม่กี่รุ่นที่สามารถขึ้นมาแข่งขันกับ F-22 Raptor และ F-35 Lightning II ของสหรัฐอเมริกาได้หนึ่งในนั้นคือ Sukhoi Su-57 Felon จากรัสเซียเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ถือเป็นความภูมิใจของกองทัพอากาศรัสเซีย และเป็นเครื่องบินรบที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในยุคสงครามเย็นใหม่ ในปี 2026 Sukhoi Su-57 ได้เข้าสู่สายการผลิตรุ่นที่เสถียรและเต็มรูปแบบมากขึ้น ภายใต้ชื่อโครงการ PAK FA Prospective Airborne Complex of Frontline Aviation และรหัสภายในคือ T58 ในเวทีโลกเครื่องบินลำนี้เป็นที่รู้จักในชื่อ NATO ว่า Felon ภายนอกของ Su-57 นั้นโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นลำตัวมีรูปทรงแบบ Steel Oriented Angular Fuselage ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อหลบหลีกคลื่นเรดาร์ ผิวตัวเครื่องเรียบและมีเส้นสายที่คมชัดเน้นลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์หรือ RCS Radar Cross Section อย่างชัดเจน ขนาดของ Su-57 อยู่ที่ความยาวประมาณ 20.1 เมตร ปีกกว้าง 14.1 เมตร และสูงประมาณ 4.6 เมตร ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่า F-22 เล็กน้อย ตัวลำสร้างจากวัสดุคอมโพสิตมากกว่า 25%ช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มความแข็งแรง ความคล่องตัวและลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรด ลักษณะเด่นอีกอย่างคือ Dual Engine Layout และ Twin Tail Canted Vertical Stabilizer ที่คล้ายคลึงกับ F-22 แต่มีลักษณะเฉพาะตัวที่ออกแบบมาให้สามารถทำ Super Maneuverability ได้เหนือกว่าคู่แข่งในทุกทวีปโดยเฉพาะการพลิกทิศแบบเฉียบพลันใน dogfight ห้องนักบินของ Su-57 ได้รับการอัปเกรดต่อเนื่องโดยในรุ่นปี 2026 ภายในจะเป็น Glass Cockpit เต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผลหลักขนาดใหญ่ 2 จอและจอสัมผัส HUD Head Up Display แบบโค้งที่มีความละเอียดสูงมาก นักบินควบคุมผ่านระบบ HOTAS และ Fly-by-Wire Digital Flight Control รุ่นใหม่ที่รองรับการบินเชิงรุกในทุกระดับความเร็ว รวมถึงระบบ AI Assist ที่สามารถช่วยในการประมวลผลข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์พร้อมเตือนภัยล่วงหน้า หรือแม้แต่ตัดสินใจแนะนำการยิงอัตโนมัติในสถานการณ์วิกฤต ที่นั่งนักบินแบบ K36D5 Ejection Seat ซึ่งเป็นรุ่นที่ได้รับการพัฒนามาอย่างยาวนานในรัสเซีย ช่วยให้นักบินสามารถดีดตัวออกจากเครื่องได้ แม้ในระยะต่ำหรือความเร็วสูงระดับแมค ขุมพลังของ Su-57 ในรุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ Saturn Izdeliye 30 AL51 ซึ่งเป็นรุ่นใหม่แทน AL41F1 ที่ใช้ในรุ่นก่อนหน้าให้แรงขับรวมมากกว่า 35,000 ปอนด์ต่อเครื่องยนต์พร้อม Afterburner และ Thrust Vectoring Nozzle ที่หมุนได้หลายทิศทางทำให้ Su-57 สามารถแสดงการบินแบบ Puck Shape Cobra หรือ Kulbit ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในระยะประชิด ความเร็วสูงสุดของ Su-57 อยู่ที่แมท 2.0 และสามารถ supercruise ได้โดยไม่ใช้ Afterburner ที่ความเร็วประมาณแมท 1.3 ระยะบินสูงสุดโดยไม่เติมเชื้อเพลิงกลางอากาศอยู่ที่ 3,500 กิโลเมตร และสามารถเพิ่มเป็นมากกว่า 4,000 กิโลเมตรด้วย External Tank หนึ่งในจุดแข็งของ Su-57 คืออาวุธภายในลำตัว Internal Weapon Bay ที่ช่วยรักษาความล่องหนโดยมี 2 ช่องอาวุธหลักและ 2 ช่องอาวุธรองใต้ปีกสามารถติดอาวุธได้หลากหลายชนิด เช่น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ R77M ระยะไกล ขีปนาวุธ R74M ระยะใกล้ ขีปนาวุธ KH-58 อุชเคสำหรับโจมตีเรดาร์ ระเบิดนำวิถี KAB 250 และ KAB 500 ขีปนาวุธร่อน KH-59 MK2 ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง KH-47M2 คินเจ้าในบางรุ่นสำหรับโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ Su-57 สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 10 ตันรวมทั้งอาวุธภายในลำตัวและภายนอกลำตัวในกรณีที่ไม่ต้องการความล่องหนสูงสุด โดยในภารกิจป้องกันภัยทางอากาศลึกหรือ Strike Mission สามารถติดทั้งอาวุธนำวิถี โดรน หรือพอดรบกวนสัญญาณได้ ระบบเรดาร์บนเครื่องบินใช้ N036 Bielka AESA Radar System จาก Tikhomirchov NIIP ซึ่งประกอบด้วยเรดาร์หอลายจุดรอบลำตัว multiband และติดตั้งเรดาร์ AESA ด้านข้างใต้ปีกเพื่อช่วยในการตรวจจับเป้าหมายแบบ Angle Off ที่เครื่องบินทั่วไปมองไม่เห็น ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ L402 Himalayas EW Suite ช่วยให้ Su-57 สามารถต้านการล็อกเป้าและระบบยิงนำวิถีได้อย่างแม่นยำ สามารถสร้างสัญญาณรบกวน ปล่อย decoy หรือแม้แต่ spoof radar signal แบบลวงตาให้ศัตรูเข้าใจผิด ในด้านการเชื่อมต่อข้อมูล Su-57 รองรับระบบ Data Fusion AI Tactical Assistant และการลิงก์ข้อมูลกับ UAV หรือเครื่องบินขับไล่ลำอื่นแบบ Swarm Combat ที่จะเป็นหัวใจหลักขององค์การรบยุคถัดไป ความสามารถในการตรวจจับของเครื่องบินนี้ไม่ได้อยู่ที่เรดาร์เพียงอย่างเดียว แต่ยังมี Infrared Search and Track IRST ระบบ OLS 50M ที่สามารถตรวจจับความร้อนจากเป้าหมายได้ในระยะกว่า 90-120 กิโลเมตร โดยไม่เปิดสัญญาณเรดาร์ Su-57 ยังถูกออกแบบให้สามารถเป็นหัวใจของภารกิจรบแบบเน้นความร่วมมือระหว่างมนุษย์กับ AI และโดรนจู่โจมเช่น S-70 Okhotnik โดยสามารถควบคุมโดรนจากในห้องนักบินผ่านลิงก์พิเศษ ซึ่งเปิดโอกาสสู่การรบยุคที่ 6 ด้านราคาของ Su-57 ในปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 45-55 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องสำหรับรุ่นส่งออก และสามารถสูงขึ้นถึง 80-90 ล้านดอลลาร์หากรวมอาวุธ ระบบป้องกันและการสนับสนุนในระยะยาวราคาที่ต่ำกว่า F-35 อย่างมากคือจุดขายหลักของ Su-57 สำหรับตลาดโลก แม้จะยังไม่มีการส่งออกอย่างแพร่หลาย แต่ประเทศที่สนใจเช่นอินเดีย แอลจีเรีย อิหร่าน และเวียดนามกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้ ซึ่งรัสเซียเองก็พร้อมเสนอขายพร้อมแพ็กเกจการฝึก สนับสนุนการซ่อมบำรุงและสิทธิ์ในการประกอบในประเทศ ในสนามรบจริง Su-57 ได้เริ่มเข้าร่วมปฏิบัติการจริงในยูเครนและซีเรียตั้งแต่ช่วงปลายปี 2022 โดยปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน Electronic Warfare และการโจมตีแบบ Precision Strike ภายใต้เงื่อนไขของสงครามยุคใหม่ แม้จะยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสามารถล่องหนเมื่อเทียบกับ F-22 หรือ F-35 แต่ความเร็วความคล่องตัวอาวุธที่ทรงพลังและต้นทุนการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าทำให้ Su-57 กลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องบินขับไล่ที่น่าจับตาในโลกที่มีความขัดแย้งเพิ่มขึ้นทุกปี เครื่องบินลำนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นเพียงตัวแทนของรัสเซียในอากาศ แต่มันคือเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่บอกให้โลกรู้ว่า มหาอำนาจตะวันออกก็สามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า แข่งขันได้ในระดับโลก และพร้อมจะนำโลกการรบทางอากาศเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ไม่มีใครผูกขาดความได้เปรียบไว้อยู่ฝ่ายเดียว หากคุณต้องการแปลงสคริปต์นี้เป็นภาษาอังกฤษ เพิ่มเสียงบรรยายแบบจริงจังดราม่าหรือลงจังหวะสไตล์สคริปต์ YouTube รีวิวสายเทคนิคหรือทหารแจ้งผมได้เลยครับผมสามารถจัดให้เหมาะกับสไตล์ช่องคุณได้ทันที